สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุธิกาตาลาละค่ะ เลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ วันนี้จะมาทดลองหลอด
หลอดลอยหรือ
หลอดลอยหรือหลอดจมค่ะ มีอุปกรณ์นะคะ มีแก้วน้ำกับขวดน้ำ แล้วก็มีหลอดนะคะ แล้วก็มีลวดเสียบกระดาษนะคะ
หลอด ทำให้เป็นตัว
ทำให้เป็นตัว เอ นะคะ เดี๋ยวเราใส่ตัว เอ เดี๋ยวใส่ลงไปในแก้วน้ำก่อนนะคะ นี่ค่ะลอยนะคะ แล้วเราใส่ลงไปในขวดอีกรอบหนึ่งนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ต้องเอียงๆหน่อยนะคะ ปุ๊บมันจะใส่ยากเลย อ่ะใส่ลงไปแล้วแล้วก็ปิดฝานะคะ แล้วเราก็บีบนะคะ จะบีบตรงนี้อีกนะคะ นี่ค่ะบีบได้แล้วนะคะ นี่ค่ะบีบได้แล้วนะคะ เดี๋ยวหนูจะปล่อยแล้วนะคะ นี่นะคะลอยเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ